สำหรับระบบของการใช้สื่อและการสื่อสารของประเทศกัมพูชานะคะก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะหลายท่านเนี่ยหลังจากที่ได้ดูสื่อที่พูดเกี่ยวกับเรื่องราวของของการเติบโตของสื่อการใช้สื่อของประเทศกัมพูชาแล้วเนี่ยคนไทยหลายคนหรือว่าท่านหลายท่านที่ดูสื่อในเรื่องนี้ก็จะรู้สึกว่าว้าวแน่นอนเลยแหละอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ในประเทศกัมพูชาเร็วๆนี้นะคะในวงการของสื่อเนี่ยเขาบอกว่าในภาพรวมหรือสิ่งแวดล้อมหรือบรรยากาศของสื่อในประเทศกัมพูชาเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีบรรยากาศของสื่อที่สดใสามากเลยนะคะเพราะว่าเขาสามารถที่จะทําให้ประชาชนของเขาเนี่ยเข้าถึงสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์แบบทันสมัยที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อย่างก้าวกระโดดเลยนะ,ะอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนของระบบของการใช้สื่อ ของการสื่อสารของประเทศกัมพูชาเลยนะคะเพราะนั้นณที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชาเนี่ยหรือก็เหมือนแต่ในประเทศอื่นๆของประชาคมนี่แหละก็กมักจะใช้สื่อสิ่งพิมพ์เป็นหลักใช้สื่อสถานีวิทยุสื่อโทรทัศน์เป็นหลักนะคะแล้วก็มีความหลากหลายนะะแต่เดิมนั่นก็คือจริงๆแล้วก็ถูกควบคุมโดยโดยรัฐบาลแม้ว่ากัมพูชาเนี่ยจะเป็นรัฐบาลที่ใช้ระบอบประชาธิปไตยนะคะ แต่ก็อยู่ภายใต้ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชนะคะเพราะฉะนั้นระบบพักการเมืองระบบอะไรต่างเนี่ยก็ยังถือว่ามีอิทธิพลต่อต่อสื่อนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยิ่งพักใหญ่เท่าไหร่ยิ่งกลุ่มทุนใหญ่เท่าไหร่ก็จะส่งผลต่ออะไรคะส่งผลต่อการควบคุมสื่อเพราะว่ากลุ่มพักการเมืองกลุ่มทุนเนี่ยก็จะซื้อสื่อนะหรือว่าจ้างคนทําสื่อของตัวเองประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เมื่อเมื่อพรรคการเมืองเป็นเจ้าของสื่อหรือว่ากลุ่มทุนเป็นเจ้าของสื่อพวกะเรานึกภาพใช่ไหมคะเขาก็าต้องรับใช้กลุ่มทุนอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นภาพที่เป็นภาพรวมของอาการสื่อสารและการใช้สื่อในกัมพูชานะคะรัฐบาลก็ปล่อยะคะ่ะโดยภาพรวมเนี่ยรัฐบาลก็จะปล่อยไม่ไม่ไม่ลงเข้าไปล้วงลึกไม่ลงเข้าไปเกี่ยวข้องนักนะคะเพราะว่าก็ให้แต่ละ กลุ่มทุนหรือพักการเมืองเขาคุมกันเองนะคะแต่ภาพรวมที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อเป็นสื่อที่รับใช้พักการเมืองหรือเป็นสื่อที่รับใช้คนกลุ่มทุนหรือว่าคนเฉพาะกลุ่มเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสื่อไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะะสื่อไม่น่าสนใจเท่าไหร่เพราะว่าสื่อนั้นผลิตขึ้นมาเพื่ออะไรคะเพื่อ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 ตอบสนองคนเฉพาะกลุ่ม บางทีก็เขียนเชียร์กันเองประมาณนั้นนะคะ,ะก็เลยทําให้ประชาชนไม่สนใจแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเกิดการเปลี่ยนผ่านของสื่อก็คือมีการเกิดขึ้นของสื่อออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้นพอเกิดการเกิดขึ้นของสื่อออนไลน์ปุ๊บเนี่ยประชาชนจํานวนมากเลยที่ไม่บริโภคสื่อในประเทศก็จะใชะ้เป็นการบริโภคสื่อผ่านระบบออนไลน์นะ,ะหรือแม้แต่การบริโภคสื่อผ่าน ช่องทางของสื่อต่างประเทศอย่างเช่น Voice of America หรือว่าสื่อของ BBC สื่อของอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้คนในกัมพูชานั้นได้รับสื่อที่มีความหลากหลายและนอกเหนือจากสื่อที่ที่ทำกันเองในพื้นที่นะคะแล้วก็เป็นที่น่าสนใจก็คือว่าในเรื่องของสื่อออนไลน์ต่างๆนั้นรัฐบาลนั้นไม่ได้อะไรคะไม่ได้ควบคุมนะคะเพราะฉะนั้น ก็จะทำให้การรับรู้ข้อมูลของสื่อของคนในประเทศกรัรมพูชานั้นดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะช่องว่างของของคนในประเทศกัมพูชานั้นก็ยังพบว่ามีช่องว่างอยู่เยอะออประชาชนในเขตชนบทนะก็มีเยอะมากเพราะนั้นสิ่งที่คนชนบทเข้าถึงณตอนนี้ก็ยังเป็นสื่ออะไรคะก็ยังเป็นสื่อวิยุ์อยู่นะคะ แต่ณตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนแล้วเมื่อก่อนเราก็เริ่มมีเราก็ใช้เครื่องรับฟังวิทยุแต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการเซื้อหรือว่ามีการราคาถูกลงของสมาร์ทโฟนมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นคนระดับกลางระดับกลางต้นๆเนี่ยเริ่มสามารถเข้าถึงสมาร์ทโฟนเพราะนั้นมีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวเขาก็สามารถเป็นไงคะสามารถฟังวิทยุได้ด้วยดูทีวีได้ด้วยเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลกําลังสนับสนุนในเรื่องของการเปิดช่องทางในเรื่องการเปิดช่องทางในเรื่องการใช้สื่อออนไลน์ที่มากยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดการพัฒนาเนื้อหาเกิดการสร้างเนื้อหาเกิดการกระจายเนื้อหาที่มีประโยชน์ระหว่างกันและกันมากขึ้นไม่ใช่เป็นเพียงแต่รับฟังสื่อหรือรับฟังข้อมูลข่าวสารจากส่วนกลางอย่างเดียว ตอนนี้เริ่มมีการแพร่กระจายมากขึ้นจึงเป็นอย่างที่ดิฉันได้บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะว่าทําไมเราถึงบอกว่าสิ่งแวดล้อมของสื่อในประเทศกัมพูชานั้นกําลังจะเปลี่ยนและเปลี่ยนไปในทางที่ดีด้วยอาจจะนําพาสื่ออาจจะเป็นเครื่องมือที่นําพาให้อ่าประเทศกัมพูชานั้นเกิดการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดก็ได้นะคะลองดูรายละเอียดนะคะค่ะ Cambodia has a vibrant media landscape with a variety of public and privately owned newspapers, radio stations and television broadcasters. Cambodia is a multi-party democracy under a constitutional monarchy. Many Cambodian newspapers and private broadcasters depend on support from political parties and most tend to align themselves with the ruling party. Normally the government do not do anything threatened to the media uh, to the media station or media organisation. But if we look inside that, the owners of media station or media organization, they are affiliated with the government or with the state. And somehow when they produce the news or the, the information regarding to those kind of state or government, somehow it still got a little influence from the government. In Cambodia, the television is not popular because of uh, most of the television owned by the government, so the article and the news is not a uh, newsworthy for the public to know and interest to, to watch. There are more than 50 radio broadcast stations. One is state-owned broadcaster with multiple stations. There are a variety of daily newspapers published in Khmer and English. There are no restrictions on satellite receivers and radio stations from neighbouring countries can be heard. More Cambodians get their information from radio than from any other source, but reliance on online news is fast increasing. Uh, radio normally is not really popular in the city, but it's more uh, popular in the province because normally uh, uh, if you think about the the time, normally the people in the rural area they at the time normally they work and they do and they uh, do not have a proper way to access to. Uh, the media at the daytime and they can listen to the radio at the evening time because most of important contents of the radio are always uh, advertised or broadcast uh, at the evening time. There are no reports of widespread filtering on internet content, but access to some websites as well as social networking sites such as Facebook is occasionally unavailable. Every people have a smartphone and so they can access it fastly and even they go into the remote area, they can, you know, like VOA or BBC, they can access through online. They can uh, see their broadcasting on air, so they don't need to buy a radio and bring it to listen at their remote area. They just bring the iPhone and then they can, the, the smartphone, they can access it easily. Cambodia is a prime example where smartphone technology allows the country to leapfrog the need to build broadcast transmitting infrastructure. The benefits of using the internet as a medium to deliver radio and television expedites the development of internet media platforms, placing Cambodia with an advantage that provides opportunity for the media to innovate.